เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมในวันนะครับวันนี้ครับผมเพิ่งได้ในเรื่องของ New High ใหม่นะครับก็คือ สถิติใหม่ในการลงเนโคนะครับพอดีแบบ ปรับ rune มาใหม่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นง่ายขึ้นนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลเทคนิคต่างๆให้กับผู้เล่นหลายๆคนได้รับทราบกันนะครับผมแล้วก็จะพยายามเปิดดู rune ทุกช่องให้กับผู้เล่นนะครับผมเนื่องจากว่ามีคนขอมาว่าไอพี่ช่วยเปิดดู rune แต่ละช่องให้หน่อยได้ไหมนะครับผมเวลาโดยเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีบวกๆนะครับช้าสุดน่าจะเท่าที่ลงมาประมาณนาทีนะครับประมาณนาทีแต่ว่าตอนนี้ปรับ rune มานะครับก็น่าจะประมาณ 1 นาทีไม่เคยเกิน 1 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ status ย่อยกันก่อนว่าอินุแต่ละตัวแล้วก็ monster แต่ละตัวผมเนี่ย status เป็นยังไงบ้างนะครับผมเริ่มที่อินุตัวแรกกันเลยนะครับก็ใส่เป็นกา3เซตเลยนะครับ status ประมาณนี้นะครับ โอเค artifact ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรก็หา artifact ไปเสริมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค artifact ประมาณนี้นะครับโอเคพยายามแล้วก็อินุธาตุน้ำเนี่ยถ้า def มัน 1,400 เอาสักประมาณ 2,400 บวกหลังไปแล้วใช่ไหมสัก 2,400 10 หรือ 2,420 เนี่ยถ้ามันมากจนเกินไปเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็น ATK แทนนะครับผมมันจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะฮะโอเค นี่ โอเคนะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็น ATK ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะว่าไงดีอ่ะคือ def มันเยอะแล้วอ่ะผมไม่อยากให้ def มันเยอะจนกว่าคือ def มันใส่ไปจน 1,200 1,500 อย่างเงี้ยบวกหลัง 2,500 มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็เลยดึงมาใส่ในเรื่องของค่า ATK แทนแล้วกันนะครับสังเกตว่าอินุของผมจะมีค่า crit rate กับ ATK พอสมควรอยู่นะพยายามให้มันมีติดไว้นะครับเพราะว่าการที่อินุเนี่ยมันสร้าง buff ต่างให้ตัวเองเนี่ยถ้าเรามี ATK ติดไว้เนี่ยมันช่วยให้ damage ของเราเข้าแรงขึ้นในระดับหนึ่งอยู่นะครับมันไม่ได้ตีตาม def นะ def เป็นเพียงแค่เงื่อนไขการดึงของเพื่อนเท่านั้นการโจมตีของนุจริงๆมันเป็นการโจมตีที่ต้องใช้ ATK มาเกี่ยวด้วยนะครับดังนั้นก็พยายามใส่ให้ ATK มันให้มันหน่อยนะครับ crit rate crit dam ก็สำคัญถ้าทำ rune ไหวก็ทำนะครับผมส่วนต่อมาครับในเรื่องของอินุกามิธาตุไฟนะครับอินุไฟเนี่ยพยายามทำ crit rate ให้เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าทำ crit rate เยอะๆเนี่ยมันส่งผลให้ skill หนึ่งอะเวลามันข่วนรัวๆเนี่ยมันติดคีแล้วมันทำให้แบบเหมือนกับเราข่วนเข้าแรงนะครับแล้วก็แบบทีๆนะครับมันทำให้แบบเคลียร์ wave อะไรหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นนะครับผม rune ก็ใส่เป็นสาย เป็น crit rate กับ ATK เป็น crit rate กับEX นะครับประมาณนี้นะครับ rune ไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับผม Artifact ให้มีสาย damage มาเกี่ยวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของอินุนะฮะต่อมาครับเป็นแอสตานะครับผมหรืออัศวินเวทมนต์ธาตุไฟนะครับ ก็ใส่เป็นดูดเลือดแล้วก็เป็น rune crit rate นะครับ status ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สวยมากนะ คือแบบพอไปวัดไปวาได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ Status ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาถือว่าเร็วมากไหมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ วิธีการทำ combo ของเซตทีมนี้ง่ายมากนะครับผมคือพยายามทำให้อินุทั้ง 3 ตัวอินุน้ำทั้ง 3 ตัวเนี่ยตัวไหนตัวหนึ่งออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ combo แรกนะก็คือให้ในเรื่องของอินุน้ำอ่ะ3ตัวตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนก็ได้ combo ที่ 2 ก็คือให้อินุไฟออกก่อนนะครับผมก็คือ speed ที่ 2 คือให้อินุไฟออกนั่นเองนะครับแล้วก็ปิดฉากด้วยในเรื่องของลาพิสธาตุไม่ใช่ลาพิสสิอัศวินเวทมนต์ธาตุไฟหรือแอสตานะครับเป็นตัวปิดฉากนั่นเองครับมันจะทำให้ combo ของเรา smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าในเรื่องของลาพีธาตุไฟเนี่ยเวลาที่มันแอสตาผมพยายามไม่เรียกลาพีสนะเว้ยลาพีสมันเป็นธาตุน้ำนะครับแอสตาเนี่ย คือธาตุไฟเนี่ยไอตัว ลาพีธาตุไฟเนี่ยให้มันออกสุดท้ายนะเพราะว่าถ้า damage hit สุดท้ายเนี่ยมันจะตีแรงมากนะครับผมดูดิปึ้งๆหายไปเลยนะคือ skill 2มันจี้บอสทีแบบเรียบร้อยเลยนะครับผมค่อนข้างน่าเล่นมากนะครับ skill ผมยังไม่เต็มมากนะถ้า skill 1 skill เต็มเนี่ยจะแรงขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมทำ crit rate ของแอตตาหรือลาพีธาตุไฟเนี่ยน้อยจนเกินไปด้วยก็คือมันอยู่ที่ประมาณ70มันอยู่ที่ 75 จริงๆ เราต้องทำสัก 80 นะครับผม ถ้า 75 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบามากนะครับผม ถ้ามันไม่ติด crit เนี่ยน่ากลัวเลยนะครับผม ปั๊บมานะครับ ก็บอสไม่ได้ดึงเลยนะครับ เท่าที่ลงมาคือบอสไม่ได้ดึงเลยจริงๆนะครับ แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมใช้เวลาค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ผมแนะนำให้ปั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเวลาสุทธิกันนะครับว่าเท่าไหร่กันเชียวนะครับผมอ่ะ มาไล่ดูนะครับเวลาอยู่ที่เฉลี่ยคือ 50 วินะครับ เวลาโดยเฉลี่ยคือ 50 วิ เวลาที่ดีที่สุดคือ 43 วินะครับ คือเร็วขึ้นมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมลงประมาณ 45 40 อันนี้ก็วินะครับ ตอนนี้ 40 วิมาเริ่มมาใกล้แล้ว ผมคิดว่าถ้าผม skill ผมเต็มครบทุกอย่างเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 35 วิ น่าจะพอไหวอยู่นะครับผมอ่ะรอกิน skill ให้มันเต็มก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขออภัยในเสียงด้วยนะครับ เพราะว่าไม่สบายนะครับ